สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็กำลังเดินทางไปทำงานนะคะ กับคุณลุง ป้าไม่ได้ทำคลิปเลยในแต่ละวันนะคะ วันนี้ขอ ยังไงก็ขอทำคลิป <laughs> บอกเล่าเรื่องราวเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าป้าลุงกำลังเดินทางไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศท่ามกลางบรรยากาศที่สลัวสลัวนะคะ ฝนไม่ตกแต่ฟ้าหลัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมือนกับว่ามีฝนจะตกมีเมฆเมื่อวานนี้2 วันที่ผ่านมานั่นแหละนะคะ เหมือนฝนจะตกมีเมฆเยอะเหมือนกัน แต่อาจจะตกที่อื่นนะคะ มันอาจจะตกที่อื่น แต่สำหรับที่บ้านป้ามันไม่ตกนะคะ แต่ตอนนี้ป้าก็ลุ้นอยู่ว่าจะตกมาวันไหนนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้เยอะนะคะ บางทีรดไม่ทันก็เหี่ยวแห้งไป ก็ไม่เป็นไรนะคะ เหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลานะคะ เมื่อเช้านี้เราก็ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ได้ลุ้นนะคะ ทางกกอกนะคะ เห็นหลายช่องนะคะ ก็ติดตามลุงพลไปให้กำลังใจอยู่ที่ศาลหน้าไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่หน้าศาลมุกดาหารเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็คงต้องทำแบบนี้อยู่อีก4 วันเลยนะคะ ถึงวันที่4นะคะ ไม่ใช่อีก4 วันคือ4 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ตอนนี้ก็เห็นหลายช่องเลยนะคะ ขึ้นรถไปเต็มรถเลยใบบุญนะคะ เต็มรถตู้ใบบุญเลยเมื่อเช้านี้ แล้วก็อาจคงจะมีคนที่ไปรถส่วนตัวอีกด้วยนะคะสำหรับลุงป้านะคะ ลุงพลไม่ใช่ลุงอ่อนจันทร์กับป้าเปียกนะคะ ก็อยากจะไปให้กำลังใจแต่ว่าตอนนี้ภารกิจเยอะมากงานก็เยอะนะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปได้นะคะ ตอนนี้เราต้องทำงานเคลียร์งานหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เหมือนที่ป้าเคยไปนั่นแหละนะคะ หากถึงวันที่จะไปก็แวบไปเลย พอจะไปได้ก็แวบไปเลย ไม่สามารถที่จะบอกล่วงหน้าได้ว่าวันไหนจะได้ไปอะไรแบบนี้นะคะสำหรับกกอกนะคะมันถ้าสมมติว่าเราบอกแล้วว่าจะไปวันนี้นะวันนั้นๆแล้วก็ต้องมาเลื่อนต้องมาอะไรแบบนี้ป้าก็คิดว่ามันไม่ดีสำหรับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ที่ว่าพอบอกว่าจะไปแล้วก็ไม่ได้ไปแบบนี้ก็เสียความรู้สึกของตัวเองนี่แหละนะคะ ป้าก็เลย ถ้ามันไม่ใช่อะไรที่มัน ฟิกได้จริงๆว่าจะต้องเป๊ะๆๆแบบนี้ก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรเนาะ โอเคเป็นอันว่าก็ส่งกำลังใจไปทาง อากาศนี้ก็แล้วกันนะคะ ส่งกำลังใจไปให้ลุงพลป้าแตน มานาสตอรี่ช่างพงนะคะ แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ ทุกช่องนะคะที่ได้ไป ให้กำลังใจเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่หน้าศาลนะคะ ป้ากับลุงอ่อนจันทร์ไม่มีโอกาสได้ไปก็ส่งใจส่งกำลังใจไปเสมอนะคะก็ยังคง เกาะติดสถานการณ์อยู่เหมือนกันนะคะ ดูจากช่องโน้นช่องนี้ ทางกกอกเวลาไม่มีใครอยู่ก็ดูจากช่องในบ้างนะคะ ทับภูบ้างหากทับภูอยู่ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็ ดูสถานการณ์ว่า ยังทราบข่าวคราวเรื่องราวของทางกกอกอยู่เสมอ เหมือนกับว่าเราอยู่ที่นั่นด้วยนะคะเราก็ดูข่าวคราวฟังข่าวจาก ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะคะจากช่องนั้นช่องนี้บ้างก็ทำให้เรา ได้ทราบข่าวคราวเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่กกอกเรื่องราวของ ลุงพลป้าแตนเรื่องราวของ ที่มันเป็นไปสถานการณ์นะคะ เราก็ยังคงได้ทราบข่าวคราวเรื่องราว ถึงแม้ว่าป้าจะงานเยอะไม่ค่อยได้ดูนะคะ แต่ว่าป้าก็ใช้ฟังเอา ป้าเปิดทิ้งไว้ป้าก็ทำงานไปด้วยก็ฟังไปด้วยเอานะคะ อาจจะไม่ได้เห็นภาพ แต่ฟังเสียงนะคะ โอ้คุณลุงอย่าเพิ่งไป ก็ป้าก็ฟังพอได้รู้เรื่องได้ทราบข่าวคราว นะคะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้กับป้าเปียกด้วยเด้อ ป้าเปียกกับคุณลุงนะคะก็ ยังคงออกทำงาน ทุกวัน แล้วก็ทำงานที่บ้านด้วยที่สวนด้วย นะคะยังทำงานกันอยู่ทุกวัน ก็งาน มีเร่งด่วนด้วย เร่งด่วนตลอดละงานของป้าเปียกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเยอะไปหมดเลยนะคะ นี่แหละสิ่งที่เราคิดว่า สมมติว่าโอเคลงตัวแล้วล่ะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่มันก็จะมีเหตุผล แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละป้าก็เลยบอกว่างานของป้านี้จะต้องปรับแผนไปตลอดเวลายืดหยุ่น ไม่ฟิกไม่ได้นะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะ ฟิก งานอื่นนะคะ ได้เหมือนไม่สามารถโอ้ระวังคุณลุง ขนาดงานของเราเองเราก็ยังต้องปรับแผนไปเรื่อยๆ ก็เลยไม่สามารถจะฟิกอะไรได้ในชีวิตของป้านี้ก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะคะ กับความเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกท่านด้วยนะคะป้าเปียกว่าชีวิต New Normal ของเรานี้ทุกวันนี้ เราน่าจะมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็เตรียมความพร้อมอยู่เสมอว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าหากมีอะไรเปลี่ยนแปลง เราจะต้องรับสถานการณ์ทุกอย่างให้ได้นะคะ ต้องเร็วนะคะ ไม่เช่นนั้นเราอาจจะเกิดเสียความรู้สึกหรือว่าเกิด เขาเรียกว่าไง รับสถานการณ์ไม่ทันนั่นแหละนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่รับสถานการณ์ไม่ทัน มันก็จะทำให้เราสะดุดงงอยู่เป็นพักอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ เราจะไม่สะดุดกับอะไร เราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง โอเคนะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็เดินทางมาถึงที่หมายจุดแรกแล้วขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแหมเสียดายจังไม่ถึง8 นาทีเหลือนิดเดียว <laughs> ไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มันกรอบไป